สวัสดีค่ะ วันนี้นานาสรรหามาสวย มีสาระดีๆมาเล่าสู่ท่านฟังค่ะ ห้า อาหารลดน้ำหนักกินบำรุงสุขภาพแถมดีต่อรูปร่างอย่างน่าทึ่ง อาหารที่อยู่รอบตัวเรามีให้เลือกกินมากมาย สำหรับสาวๆที่อยู่ในช่วงลดน้ำหนัก ก็ยิ่งต้องเลือกสรรอาหารที่ดีมีประโยชน์เป็นหลัก โดยเฉพาะ ห้า อาหารเหล่านี้ นอกจากจะดีต่อสุขภาพร่างกายแล้ว ยังดีต่อหุ่นสวยอีกด้วย จะมีอะไรบ้างนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง อะโวคาโด สุดยอดผลไม้ที่เต็มไปด้วยประโยชน์มากมายต่อร่างกาย โดยเฉพาะการลดน้ำหนัก เพราะสามารถขับไขมันส่วนเกินออกจากร่างกายได้ ป้องกันการสะสมของไขมัน และยังลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้อีกด้วย สำหรับผู้ที่ต้องการลดความอ้วน สามารถทานอะโวคาโดได้ไม่เกินวันละ หนึ่งถึงสอง ลูก เพื่อให้ร่างกายได้รับไขมันดี ซึ่งดีต่อการเผาผลาญด้วยนั่นเอง ผลไม้ชนิดนี้จึงถือว่าเป็นผลไม้ลดน้ำหนักที่คุณไม่ควรพลาดอย่างยิ่งค่ะ สอง ชาเขียว ใครที่กำลังมองหาเครื่องดื่มลดน้ำหนักอยู่ เราขอแนะนำชาเขียวเป็นอันดับแรก เพราะเครื่องดื่มชนิดนี้อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระมากมาย มีส่วนสำคัญในการสลายไขมัน ขับของเสียออกจากร่างกาย และยังช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญให้ดีขึ้น แนะนำให้ดื่มชาเขียวร้อน ไม่ผสมน้ำตาลทุกเช้าวันละหนึ่งแก้ว รับรองสุขภาพดีขึ้น แถมได้หุ่นสวยสมใจต้องการแน่นอนค่ะ สาม ปลาแซลมอน แหล่งโปรตีนชั้นเยี่ยมอีกชนิดหนึ่ง และยังเปี่ยมไปด้วยไขมันชนิดที่ดีต่อสุขภาพ แถมยังเป็นอาหารลดน้ำหนักที่เวิร์กสุดๆเลยค่ะ ย่อมหนีไม่พ้นปลาแซลมอนอย่างแน่นอน เพราะปลาแซลมอนเป็นปลาทะเลที่เต็มไปด้วยกรดไขมันโอเมก้าสาม ที่มีส่วนช่วยในการบำรุงร่างกาย พัฒนาระบบการทำงานของร่างกายให้สมบูรณ์ ให้แคลอรี่ต่ำ ไม่มีคาร์โบไฮเดรต และยังอุดมไปด้วยโปรตีนที่ดี จึงเหมาะกับผู้ที่ต้องการออกกำลังกาย เล่นเวท หรือลดน้ำหนักเป็นอย่างมากค่ะ สี่ มะเขือ หนึ่งในอาหารที่สามารถหาทานได้ง่ายในบ้านเราก็คือมะเขือ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเปราะ มะเขือเทศ มะเขือยาว หรือมะเขือพวง โดยภายในมะเขือนั้นอุดมไปด้วยสารชนิดหนึ่งที่มีส่วนช่วยในการกำจัดไขมัน ควบคุมคอเลสเตอรอล กระตุ้นการเผาผลาญของร่างกาย และยังช่วยป้องกันโอกาสป่วยเป็นโรคหัวใจได้ด้วยค่ะ ห้า ข้าวกล้องหรือข้าวโอ๊ต เชื่อว่าหลายคนน่าจะทราบกันดีว่าข้าวกล้องและข้าวโอ๊ตนั้น เหมาะสำหรับผู้ที่อยากจะลดน้ำหนัก โดยอาหารทั้งสองอย่างนี้สามารถรักษาระดับอินซูลินที่ช่วยป้องกันโรคเบาหวาน หรือโรคอ้วนได้ นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มระบบเผาผลาญให้ดีขึ้น และยังอุดมไปด้วยเส้นใยอาหารที่ช่วยดักจับไขมันส่วนเกินได้ดี นอกจากนั้นยังมีวิตามิน บี หนึ่ง และ บี สอง สูงด้วย ทั้งหมดนี้คืออาหารที่ช่วยลดความอ้วนให้กับคุณได้ค่ะ ใครที่กำลังออกกำลังกายลดน้ำหนัก หรือมองหาอาหารลดน้ำหนักต่างๆ สามารถเลือกอาหารเหล่านี้มาปรุงอาหารให้ถูกสุขลักษณะ จะช่วยให้คุณสามารถลดความอ้วนได้อย่างถูกต้อง และมีสุขภาพที่แข็งแรงได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ โปรดกดติดตามเพื่อรับสาระดีๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ นานาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะทุกคน